พิธีกรอยู่ไหน พิธีกรหายไปแล้ว พิธีกรครับ พิธีกรครับ พิธีกรไม่สนใจเราเลยครับผม
ไงคะ
เรามีเกมเล่นถูกไหมวันนี้
ใช่ค่ะ
เกมง่ายมากนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยอยากให้ทุกคนอย่าเพิ่งรีบกลับนะสมมติว่าฟังเพลงแล้วทนไม่ได้จริงๆร้องเพลงเหวอะไรไม่รู้นะครับ ทนไม่ได้จริงๆนะอย่าเพิ่งกลับนะอดทนอีกนิดนึงนะฮะแล้วเดี๋ยวเราจะมาเล่นเกมกันนะครับ ซึ่งวันนี้อะไรนะฮะ พูดอะไรครับ นะฮะ เมื่อวานนี้ก็ไปเจอกันที่งานเปิดตัวหนังสือนะครับ ซึ่งหลายคนอาจจะมีหนังสืออยู่ในครอบครองแล้วนะครับ ใครที่ยังไม่มีนะครับรีบซื้อนะครับ นะฮะก่อนที่มันจะเป็นสิ่งหายากไป ไม่ได้หายากเพราะขายดีนะครับ หายากเพราะขายไม่ออกนะฮะ ยังไงฝากด้วยแล้วกันนะครับ แต่ว่าใครที่ยังไม่เห็นเดี๋ยวว่ากันตอนตอนท้ายเราจะมีคุยเรื่องนี้กันนะครับ แต่ว่าตอนนี้เรามาร้องอีกหนึ่งเพลงดีกว่านะครับ มีใครเคยฟัง เอ่อไม่เอาดีกว่า มีใครเคยดูละครบ้างครับแฟนคลับรู้ไม่ต้องนะครับ เพราะรุ่นนี้ดูอยู่แล้วนะฮะ แฟนๆข้างๆมีใครมีใครเคยดูละครบ้างไหมครับละครไทยมีไหมฮะ ไม่มีใครดูเลยเหรอ ครับไม่มีไม่เป็นไร ถ้าไม่มีแสดงว่าต้องบ้าซีรีส์เกาหลีแทน ถูกไหมฮะอ่ะงั้นเรามาร้องเพลงซีรีส์เมืองไทยนิดนึงแล้วกัน นี่ก็เป็นหนึ่งเพลงนะในละครซีรีส์เมืองไทย มีทั้งหมดห้าภาค ไม่รู้ทำทำไมเยอะแยะนะครับอ่ะร้องเพลงดีกว่าเพลงนี้ชื่อว่ารักแท้ อยู่เหนือกาลเวลาครับผม ใครชอบ พระเอกคนไหนต้องร้องได้เนาะเพลงนี้
เวลาที่ล่วงเลยนั้นทำให้คนเปลี่ยนไป สิ่งหนึ่ง ในใจ ยังไงก็ไม่เปลี่ยน ก็คือความรักที่มีต่อเธอ จะมันคงอย่างนี้เหนือกาลเวลา มากยิ่งกว่าอะไร ต่อให้นานเพียงใดรักแท้ก็ยังคงเป็นรักแท้ ไม่มีวันจะแปรหรือน้อยลงไปตามเวลา ถึงแม้บางครั้งชีวิตต้องเจออะไรกระหน่ำ แต่ก็ไม่เคยทำให้รักเราเปลี่ยนแปลงไป
รู้สึกได้ถึงแผ่นดินไหวอะไรบางอย่างไหมฮะ
คนเราถ้าคู่กันไม่ว่าอะไรเปลี่ยนไป สิ่งหนึ่ง ในใจ ยังไงก็ไม่เปลี่ยน ก็คือความรักที่มีต่อเธอ จะมันคงอย่างนี้เหนือกาลเวลา มากยิ่งกว่าอะไร ต่อให้นานเพียงใดรักแท้ก็ยังคงเป็น รักแท้ ไม่มีวันจะแปรหรือน้อยลงไปตามเวลา ถึงแม้บางครั้งชีวิตต้องเจออะไรก็หนัก แต่ก็ไม่เคยทำให้รักเราเปลี่ยนแปลงไป แม้ จะต้องรอ ไม่รู้ว่านานเพียงใดก็จะไม่ท้อ เพียงมีเธอก็พร้อมสู้ต่อไป ทางจะไกลแค่ไหนจะอดทนเพื่อให้ถึงในวันหนึ่งที่มันเป็นของเรา ต่อให้
ใครร้องจะหน้าตาดีเป็นพิเศษ
รักแท้ ไม่มีวันจะแปรหรือน้อยลงไปถ้ารักกันจริง ถึงแม้บางครั้งชีวิตต้องเจออะไรก็หนัก แต่ก็ไม่เคยทำให้รักเราเปลี่ยนแปลงไป ฉันรักเธออย่างไรก็รักไม่เปลี่ยนใจเลย จะหยุดใจลงเอยที่เธอคนเดียวจนตาย
ปรบมือให้ตัวเองครับขอบคุณทุกคนที่ปรบมือให้นะครับ มีใครมามีใครมาช้อปปิ้งบ้างครับวันนี้ขอดูมือหน่อยได้ไหมฮะ มาช้อปปิ้งเหรอฮะ มีใครมากินข้าวบ้างครับมีใครมาทานข้าวบ้างไหมฮะ มีใครมาดูรุจบ้างไหมครับยกมือขึ้นหน่อยฮะ หลอกตัวเองปะเนี่ย แล้วส่วนมากจะอยู่ตรงตรงกลางๆนี่นะฮะส่วนด้านข้างนี่ก็คืออาจจะแบบผ่านมาปุ๊บจวนตัวประหลาดอยู่เฮ้ยใครวะเออหยุดดูแป๊บหนึ่งอะไรเงี้ยแต่ที่ใครพูดอะไรนะฮะ ขอบคุณมากครับ ถ้าเป็นหล่อมากจะดีกว่านี้พี่นะพอหล่อจะตายแล้วมัน มันมันจะตายเปล่าวะเนี่ย กำลังคิดอยู่นะ ขอบคุณมากครับนะขอขอสัมผัสมือนิดนึงได้ไหมครับพี่ครับ โอ้ขอบคุณมากครับนะอันนี้อะไรฮะ คือกำลังคิดอยู่ว่าเอ๊ะถ้าดึงไปข้างหน้าแล้วจะโดนตุ๊ดลงไปข้างล่างหรือเปล่า นี่ไม่แน่ใจเหมือนกันนะฮะก็ขอบคุณทุกคนที่หยุดดูแล้วก็แล้วก็เขาเรียกว่ามาทักทายกันนะครับไม่ว่าร้องเพลงด้วยกันหรือว่านะครับมาเล่นเกมกันนะครับนี่เน้นมากเลยนะเล่นเกมเนี่ยต้องบอกว่าเขาแจกจริงนะนะของเดวี่แล้วก็เฮฟวี่นะครับอ่ะก่อนที่เราจะร้องเพลงต่อไปนะครับเรามีคำถาม แฟนคลับรุจเคยไปงานเดวี่และเฮฟวี่มาแล้วถูกไหม ห้ามตอบ ถ้าตอบขอให้อ้วนนะครับ โอเคไหมเอาอ้อมตอบทำไมอ่ะ อ้วนอยู่แล้วดิอ๋อโอเคขอโทษ <laughs> อันนี้มุกนะฮะอ่ะ มีคำถามนะครับคำถามสำหรับคนที่แบบไม่อาจจะไม่เคยเจอกันหรือว่าอาจจะไม่เคยตามงานของ Heavy และก็ Devy นะครับเขาเรียกว่าทดสอบนะฮะความรู้เบื้องต้นเกี่ยวกับสองผลิตภัณฑ์สองแบรนด์นี้นะครับ ใครรู้บ้างนะครับว่า Heavy และ Devy เนี่ยเขามีสินค้าอะไรบ้างเดี๋ยว ใครตอบขอให้อ้วนอ่ะลูกศรทำไมอ้วนอ่ะ ตอบทำไม พี่เดินหนีเลยเหรอครับขอโทษนะครับ มีใครพอจะทราบไหมครับที่ไม่ใช่แฟนคลับรุจมีไหมฮะ มีไหมฮะเดี๋ยวเราให้ถ่ายรูปคู่เอาอย่างนี้ดีกว่า เออรู้แล้วนี่เคยรู้ไหมใช่เหรอ เคยรู้แล้วแต่อยากอ้วนยังไงนะฮะ รู้ใช่ไหมฮะทราบไหมฮะพอตอบได้ไหมเดี๋ยวผมลงไปหา นี่ ขออนุญาตนะครับ เอาอะไรดีจะเอา Heavy หรือ เจ ดี วี ดีครับผมเอาอะไรดี Heavy Devy มีสินค้าอะไรบ้างครับ สุดยอดไปเลยอ่ะยังไม่ตอบทำไม เข็มขัดนี่ใช่ไหม มีอะไรอีกไหมฮะดูให้ก่อน รองเท้ามีไหมรองเท้าไม่มี มีเปล่า กระเป๋าครับผมกระเป๋าใช่ไหมกระเป๋านะฮะแล้วอะไรอย่างหนึ่ง โอเค